สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผม เอ จี วี ActzaGamingVideo เช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวคลาส Scout นะครับ เนี่ยครับ ดูชมหน้า เนี่ยครับ Scout เป็นแบบนี้ครับ นี่ผมใส่หมวกใหม่แล้วครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ จริงๆมันใส่หมวกเหมือนหมวกป้องกันเสียงนะครับ <coughs> โอเค ตอนนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งวิ่งเร็วนะครับ ดูสิครับ เนี่ยดูสิดูสิครับ มันวิ่งเร็วกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอื่นๆมันจะช้าลงกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเดี๋ยวดูดูดีๆครับที่พื้นครับ เห็นไหมครับมันมีควันขึ้นมาครับ ก็คือมันกระโดดสองครั้งนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือข้อดีของ Scout นะครับ ไอ้ Scout ก็มีปืนกากๆไอ้กระบอกเนี่ยครับ เดี๋ยวว่าแล้วแล้ววันนี้ผมจะมาสอนเล่น trick อันนี้นะครับ เล่น trick X jump shot นะครับ แต่ถ้าจะใช้อันนี้เอ trick jump shot นี่ได้ต้องมีหนึ่ง Force and Nature เท่านั้นนะครับ ต้องมีของปืนที่มันชื่อว่า Force Nature เท่านั้นนะครับ แต่ผมลืมไปแล้วว่ามันจะได้มาอย่างไงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันครับ โอ้ย อะไรวะนี่ ยังไม่รู้เลยแม่พ่อไม่บอก เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันปลดล็อกยังไง Force Nature เนี่ยครับ ต้องได้นี่ครับ Scout Milestone หนึ่งนะครับ ถึงจะปลดล็อกมันได้ครับ โอเค ก็อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับผม ก็คือว่าผมต้องไปทำบุญนะครับ ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ cast เกมนะครับพรุ่งนี้ ยังไงก็รอเอาวันมะรืนนะครับ วันมะรืน ผมรู้สึกว่าผมจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษของผมมาด้วยนะครับ ตอนวันเสาร์ครับ ไม่ใช่ กล้องตะหักแขกรับเชิญที่ผมพูดถึงชื่อกล้องนะครับ ใครเพื่อนร่วมชั้นเดียวกับผมนี่แหละ นั่นแหละ แล้วก็เคยเล่นมาครับด้วยกันมาก่อนด้วย แล้วคราวนี้ก็เลยอยากจะเชิญมา cast นะครับ แต่ว่าจริงๆมีอีกคนนะครับ แต่ว่าอีกคนนึงเล่นเกมไม่ได้ครับ โอเค นะครับ วิธีใช้ jump shot ก็ต้องใช้ Force Nature ครับ อันนี้ผมใช้ปืน scattergun กากๆนะครับ เนี่ยครับ ก็คือกระโดดสองครั้งขึ้นไป ตึกๆ แล้วก็ยิงพื้นนะครับ แล้วกระสุนมันก็จะผลักเรานะครับ คือปืนนี้แรงถีบกลับสูงมาก ก็เลยทำให้เรากระโดดขึ้นได้สูงเลยนะครับผม โอเคและครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอะไร คลาสอะไรนะครับ โอ้ย ลืมบอกไป ในเกมนี้ของ Scout จะมีของสองอย่างนะครับ ที่มันเป็นเครื่องดื่มครับ คือนี่ที่ผมถืออยู่นี่ครับคริสโคล่าครับผม ไอ้เจ้าอันนี้นะครับเวลาเรากินแล้วเราจะโจมตีมัน critical นะครับ จะโจมตีเป็น critical แหละ อย่างที่ผมว่า แล้วก็แต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าไอ้เจ้านี่ครับ เรียกว่าไงอ่ะ ก็คือถ้าเราโดนยิงนะครับ เราก็จะเสียชีวิต เสียเนี่ยครับ พลังชีวิตไป critical เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นผลเสียที่บ้ามากผมเอาออกไปเลยเลยดีกว่า เราจะได้มีศัตรูอ่านไง โอ้โห บินเลย โอเค เดี๋ยวเอา spy ไปดีกว่า โอเค ช่างมันครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ